สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ สมสุข Channel จะพาพี่น้องมาเบิง ผักบุ้งแก้วครับ ที่ ปลูก ไว้ใน หลังการเก็บเกี่ยวอยู่ ทุ่งนานี่แหละครับ ซึ่งการ ปลูกครั้งนี้ก็ หว่านถี่เกินไปครับ สั่งซื้อเมล็ดมาจาก Lazada แล้วก็ เป็นการปลูกครั้งแรก หว่านถี่เกินไปครับ ต่อไปก็ต้อง อถอนขยับขยาย เพราะว่าการปลูก การโรยเมล็ดถี่เกินไปมัน บ่มีพื้นที่สิออก อออกยอดครับเนี่ย ก็ปลูกได้หนึ่งเดือนแล้วครับเนี่ย ก็ ต่อไปก็ต้องขยับขยายไปอีกครับ ต้องถอนนี่แหละครับถอนถอนจากตัวเก่านี่แหละออกไปให้ห่างกว่านี้ครับ เพราะว่าขาดประสบการณ์ในการปลูก คือการปลูก ผักบุ้งแก้วเป็นครั้งแรก ก็เลยถี่แหน่จักหน่อย หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ มาปลูก ผักบุ้งแก้วครับ ปกติทุ่งนาหม่องนี้จะ ปลูกข้าวครับปลูกข้าว บัดนี้สิ หันมาปลูกผักบุ้งแก้วผสมผสานกับพวกมีมันนะครับเนี่ยมัน แล้วต่อไป พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นเป็นประมาณหนึ่งไร่เนี่ย ปีนี้คงจะบ่ทำนาแล้วครับ เพราะว่าทำนาผลผลิต การจำหน่ายก็ลงทุน การลงทุนก็แพงครับ ต่อไปก็คงจะ ไร่หนึ่งตรงนี้คงจะ ทำเป็นสวนเกษตรสำหรับ ปลูก ผักบุ้งแก้วอย่างเดียวครับ ภายในปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยฤดูการทำนานี่ครับ จะอันนั้นอย่างเดียว ก็พามาเบิ่งขิงไข่ครับนี่ขิงไข่ในฝั่งหนอง ฝั่งหนองครับ